มาดูน้องทองทรัพย์นะคะ ดูน้องทองทรัพย์หางขาดเมื่อวานตอนบ่าย กว่าเลือดจะหยุดไหลก็สองสามทุ่มนะคะ น่าสงสารน้อง มาดูหางน้องก่อน มาให้แม่ดูก่อน ให้แม่ดูก่อน <laughs> ไม่ยอมให้ดู น้ำเพชรอย่าให้แม่เหยียบหางนะน้ำเพชรรู้ไหม อย่าเหยียบกันอีกนะหางน่ะ น้ำเพชร <laughs> ทองทรัพย์ พวงหางขาดเลยนะคะ เลือดเต็มตัวนะเราเช็ดเราล้างออกนะคะ สงสารน้องมากไม่มีพวงหางเลยทองทรัพย์ ทองทรัพย์เอ้ยแม่แม่บังหางก่อน อืม หางขาดเลยนะคะ โอ้ตอนเช้าหมอกก็มีเยอะนะ ตอนเช้าเช้านะคะ เช้าเช้า น้ำหมอกยังเยอะอยู่เลย <laughs> ไม่ยอมให้แม่ดูเลยไปเลย เลือดออกเยอะเขาคงปวดนะ เราห้ามเลือด เราห้ามเลือดกว่าจะหยุดนะ หลายชั่วโมงมากนะคะ ตอนกลางคืนเราได้จับหางน้องยกขึ้นนะ สองทุ่มกว่านะกว่าจะหยุด จับหางยกให้สูงไม่ให้เลือดไหลเนาะ น้องเหยียบหางโดนแม่เหยียบตอน บ่ายสามโมงกว่านะคะ สามโมงกว่า เราพยายามใส่ ใส่ยาม่วงแล้วเราก็เอาชูรสมาใส่ไว้เยอะๆนะคะแล้วเราก็เอาผ้าก๊อซติด เอาสำลี ติดติดไว้แป๊บเดียวเลือดก็จะ ไอ้นั่น เราก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เราเฝ้าเปลี่ยนใหม่ตลอดเพราะว่าเลือดน้องกว่าจะหยุดเนาะ หางเขาขาดยาวนะคะ หางขาดยาวถึงกระดูกอะ เลือดนี้ฟ่ง กระเด็นฟ่งกระเด็น <laughs> พูดไทย พูดไทยตกลาวเด้อ เลือดกระเด็นแบบสูดฉีดออกมา ไหลออกมาแบบไหลไม่หยุดอะ เลือดเยอะมากเลือดน้องเต็มตัวเลยเพราะน้องแก่งหางใช่ไหม เราก็พยายาม เอาชูรสใส่ พลาสเตอร์ไม่ใช่พลาสเตอร์ สำลีอ่ะ ปิดแล้วเอาผ้าเทปติดนะคะ เราต้องจับหางน้องยกไว้ตลอดมันจะไม่ไหลนะถ้าถ้าหางน้องถ้าปล่อยให้น้อง ปล่อยให้น้องแกว่งหางบ่อยๆแล้วหางน้องอยู่ หางน้อง เขาเรียกว่า อยู่ที่ต่ำอ่ะเลือดจะไหลนะ เลือดจะไหลออกตลอดเราจับหางน้องยกไว้ น้องก็ให้ความร่วมมือนะน้องสงสัยน้องปวดนะคะ น้องให้ความร่วมมือน้องก็ให้เรายกหางไว้ ใส่ยา ใส่ยาไว้ตลอดนะคะแล้วก็ยกหางไว้ กว่าจะหยุดหลายชั่วโมงมากนะคะ กว่าเลือดจะหยุดได้นะคะสงสารน้องมากนะคะ แล้วก็เฝ้าดู กลางคืนแล้วก็เฝ้าดูนะคะ ในที่สุด เลือดน้องก็หยุดนะคะ เราเอาชูรสห้ามเลือดนะ แล้วก็ยาม่วงใส่ สมุนไพรอะไรเราก็ใส่นะ <laughs> ใบสาบเสือเราก็เอามาใส่นะคะ ใบสาบเสือ ขยี้ขยี้ใส่น้ำบีบใส่นะคะ อะไรที่เราคิดว่าเออมันช่วยได้เนาะเราสงสารน้องนะคะ เออน้องคงเจ็บอะไม่อยากให้จับนะคะ ตอนนี้น้องคงเจ็บไม่อยากให้จับ เราจะจับดูน้องก็จะเดินหนีนะคะ สงสัยว่าเจ็บนะคะ เลือดก็กระเด็นใส่ตัวแม่เหมือนกันเนาะแม่พูนทรัพย์ ไม่ให้เราจับดูเลย คงเจ็บเป็นแผลยังไม่หายนะคะ สงสารน้องจังหางขาด ไม่มีพวงหางเลย <laughs> กลายเป็นสาวหาง ขาดไปได้เนาะทองทรัพย์เป็นขาวหางด้วนไปได้โอ้ยสงสารจัง คงเจ็บนะคะไม่อยากให้เราจับนะ เจ็บหางนะคะ หางขาดเลย ให้แม่ดูใกล้ๆหน่อยสิลูก ไม่ยอมให้ ไม่อยากให้เราจับเลยนะคะ <laughs> เดินหนีอย่างเดียวนะ <laughs> ทองทรัพย์เอ้ย ไม่อยากให้เขาใกล้คงเจ็บยังไม่หายนะคะเมื่อวานนี้เลือดยังไม่หยุดเขาให้เขาให้จับนะคะ เขาให้เราทายาเขาให้เราดูแลเขาให้จับหางไว้สูงๆนะ ตอนนี้เลือดหยุดแล้วเขาไม่ให้เข้าใกล้แล้วเขาคงเจ็บแล้วนะ เมื่อวานนี้เลือด ไหลนะคะ น้ำเพชรเวลานอนระวังหางด้วยนะอย่าให้แม่เหยียบขาดนะลูกน้ำว้าก็โดนเหยียบหางขาดสองรอบนะ แต่น้ำว้าขาดไม่ยาวเหมือนน้องน้ำเหมือนน้องทองทรัพย์นะคะ น้องน้ำว้าก็โดนโดนแม่เหยียบเหมือนกัน น้องน้ำว้าโดนเหยียบขาดสองรอบเลยนะแต่ ขาดไม่เยอะขาดทีละนิด พวงหางเขาก็เลยยัง ยังอยู่นะคะ แต่ถ้าเขาไม่โดนเหยียบเขาจะยาวกว่านี้นะ เพราะว่าน้องน้ำว้าเป็น เป็นควายที่ พวงหางยาวมากเพราะว่าแม่เขาก็พวงหางยาว เขาโดนเหยียบสองครั้งอะ แต่ไม่ได้เหยียบลึกหรือเหยียบขาดยาวไง เหยียบไปปลาย พวงหาง น้องน้ำว้าก็เลยไม่เป็นอะไรมากนะคะพวงหางก็ยังมีพัดวีนะคะ แต่น้องทองทรัพย์นี่ขาดยาวนะคะ ขาดยาวมองเห็นกระดูกเขาเลยเนาะสงสารมาก แล้วเลือดก็ห้าม นานมากกว่าจะหยุดเนาะเลือดออกเยอะมาก เลือดนี้กระเด็นใส่ตัวเราเลยนะใส่กระเด็นใส่ตัวเรา เลือดจะสูบฉีดวิ่งชุดชุดชุดกระเด็นเลยนะ เราพยายามถือยกหางไว้ตลอดนะ รักษาจนเลือด จนเลือดเขาหยุดนะคะ ตื่นเช้ามาไม่ยอมให้เราเข้าใกล้นะ เราก็จะคอยทายาไว้ให้ตลอดแล้วก็ดูอาการกลัวน้องอักเสบนะ แล้วก็จะใส่ยาม่วง พอเราหยุดเลือดได้แล้วเราก็จะ ทายาม่วงแล้วก็ดูแล หางน้องตลอดว่าอักเสบไหม มีแมลงวันมา จับมา ขี้ใส่ไหมเราต้องดูแลนะคะเราปล่อยไม่ได้นะ เรากลัวหางน้องอักเสบ เรากลัวอันตรายนะคะ เราเป็นห่วงลูกเรามากนะ ทองทรัพย์เอ้ย ทองทรัพย์ ไม่ให้แม่ จับดูเลยทองทรัพย์อ่ะ กินหญ้าสบายเฉิบใช่ไหม นี่ใช่ไหมทองทรัพย์ ไม่อยากให้แม่จับหางเลยเจ็บใช่ไหมลูกเจ็บใช่ไหม เมื่อคืนยืนอ้อนแม่ทั้งคืน จับหางยกให้ตลอดคนหนึ่ง คนหนึ่งต้อง ต้องเขาเรียกว่าคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าจับเขานะคะ คอยดูแลเขาอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งก็ใส่ยานะคะ วันนี้ไม่ให้ไม่อยากให้เราจับเลยนะคะคงเจ็บ <laughs> ทองทรัพย์เอ้ย เจ็บหางใช่ไหมลูก เรามาอัปเดตอาการของน้อง ทองทรัพย์นะคะ ตอนที่มีเลือดแดงเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเรากลัวว่าจะเป็นภาพ ภาพไม่สวยภาพ ไม่ดีเราเราไม่กล้าถ่ายลงนะคะ เลือดน้องแดงเต็มตัวเลยนะเพราะว่าอยู่ส่วนหางแล้วเขาจะจะแกว่งหางเนาะเลือดก็จะกระเด็นกระเด็นนะ แดงเต็มตัวนะอันนี้เราเอาผ้าชุบน้ำ เช็ดให้น้องสะอาดนะคะเราไม่อยากให้น้องลงน้ำเพราะแผลเขายังใหม่นะ เราทำความสะอาดผ้าชุบน้ำเช็ดจน จนให้ไม่มี สีเลือดนะคะแต่ก็ยังมีจางๆอยู่นะ หางน้องสั้นไปเลยนะเป็น เป็นควายหางสั้นไปเลยน่าสงสารมากนะคะ แต่ไม่เป็นไรหางขาดเราก็รักเหมือนเดิมนะคะ รักน้องเหมือนเดิม แม่หมอนทองก็หางขาดแบบนี้แหละ แม่หมอนทองไปอยู่กับน้องเอกหางขาดเหมือนกันนะคะ เขาก็มีลูกได้เหมือนเหมือนเดิมนะคะ แน่น้ำว้าอย่ากวนน้องแม่ น้ำว้าอย่าแกล้งน้องแม่ลูก วันนี้เราพามาอัปเดตอาการของน้องนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงที่เข้ามารับชมนะคะอย่ากวนน้องน้ำว้า น้ำว้านี่กวนน้องเฮ็ดหยังหึ ฮะน้ำว้านี่ฮะ รังแกน้องเฮ็ดหยังหึ น้องน้ำเพชร น้องทองทรัพย์ห่างกันหนึ่งเดือนนะ น้องทองทรัพย์ เกิดหลังน้องน้ำเพชรน้องน้ำเพชรห่างกันหนึ่งเดือนก็ใกล้จะเท่ากันแล้วนะคะ สงสารลูกสาวล่ะ สงสารลูกสาวล่ะแม่มากเลยหางขาด ไม่มีพวงหางเลย ไม่อยากให้เราใกล้หางนะ รู้แหละว่าต้องเก็บแหละ ตัวหนึ่งคงจะนอน แม่ก็รีบอย่างท่าไหนไม่รู้ไปเหยียบหางลูกลูกก็จะรีบลุกขึ้น เล็บเขาคมมากนะ แล้วน้ำหนักเขาเยอะนะแม่พูนทรัพย์น้ำหนักเยอะนะคะ เล็บคมเนาะ ไปเหยียบไว้ลูกลุกรีบลุกก็จะดึงขาดไปเลยนะ ใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวควายให้ระวังจุดนี้นะคะ อันตรายมากคือเหยียบหางกันขาดนะ คอกเรากว้างมากนะไม่ใช่คอกแคบๆนะคอกกว้างมาก แต่อุบัติเหตุก็ยังเกิดขึ้นได้นะคะ อุบัติเหตุก็ยังเหยียบหางกันขาดได้ เป็นบทเรียนของเรานะคะ น้องน้ำว้านี่ โดนเหยียบขาดสองครั้งแต่ขาดไม่ยาวนะคะ ขาดทีละนิด พอเป็นแผล พอรู้ว่าเหยียบเขาเขาไม่ขาดยาวนะคะ แต่น้อง ทองทรัพย์นี่ขาดยาวมาก ขาดเป็นพวงใหญ่ออกมาเลยนะคะ ตอนนี้ อุ้ย จะถ่ายหางก็เขาไม่ยอมให้เข้าใกล้เขากลัวนะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูเรื่อยๆว่าแผลน้องจะหายเมื่อไหร่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ